วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่จะพาทุกท่านนะครับ ไปดูวิถีของเซียนพระตอนเช้าตอนนี้เราอยู่กันที่ ปราณบุรีอันเนี้ย ต้องบอกตรงว่าวัดใจมานะเพราะว่าเป็นพระที่ผมเรียนโรงเรียนนี้เลยแต่ผมว่า ถามว่าดูเก่งไหมก็ยังไม่ได้เก่งมากแต่ว่าดูแล้ว ก็ชอบครับเนี่ยรวมๆเลยพี่มูลค่าประมาณเท่าไหร่
สองแสนนะ
มี
เออว่ะเสียงเพลงมันบังไอ้เหี้ย
สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับวันนี้ก็เวลาประมาณ ตีห้าห้านาทีนะครับเราตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับก็อาบน้ำแต่งตัววันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่จะพาทุกท่านนะครับไปดูวิถีของเซียนพระที่เดินงานประกวดนะครับตอนเช้าตอนนี้เราอยู่กันที่ ปราณบุรีนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันนะครับไปดูบรรยากาศกันไป นี่สวัสดีครับสวัสดีพี่บีหลักร้อยฮะ นี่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 ก็คือปรมาจารย์ทั้งสอง วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วย เดี๋ยวให้อาจารย์
ถ่ายตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ฮะ
ถ่ายตั้งแต่เช้าเลย
ถ่ายเดี๋ยวพี่เก็บไว้เป็น story ที่ดี นะตอนนี้เดี๋ยว
นี่มาไงอ่ะ
ฮะ ผมมา อ้าวผมไม่ได้มากับพี่อ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่เป็นถือว่าเป็นอาจารย์ได้เลยนะครับอันนี้จะสายหลวงปู่ทวด โดยตรงเลยนะฮะแต่ว่าพระหลักยอดนิยมเขาก็เล่นได้เล่นได้ไปเดี๋ยวเขาไปดูบรรยากาศข้างใน เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินตามอาจารย์อาร์มนะฮะ ได้มาแล้ว สองชิ้นสามชิ้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ตอนนี้ก็กี่โมงอะ <coughs> จะเจ็ดโมงแล้วนะ จะเจ็ดโมงแล้วก็
การันตีให้พี่ชาย
ตอนเนี้ย ได้มาสองชิ้นนะฮะ เออ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ สภาพน่ารักน่ารักแล้วก็อันเนี้ยต้องบอกตรงว่าวัดใจมานะเพราะว่าเป็นพระที่ผมเรียนโรงเรียนนี้เลยแต่ผมว่า ถามว่าดูเก่งไหมก็ยังไม่ได้เก่งมากแต่ว่าดูแล้ว ก็ชอบครับ อ่านี่เป็นยอดธงนะฮะวัดมอญรุ่นแรกเอ้ย นี่มันต้องตีเขารุ่นแรกอะมั้งเนี่ย ไม่รุ่นแรกก็รุ่นสามอะ เออเดี๋ยว เอาไปส่งให้พี่ๆสายตรงดูแล้วกันวัดใจกันไหมว่าจะแท้ไม่แท้ แต่เราดูดูแล้วชอบต้องถือว่าอันนี้เป็นการ เดินสนามครั้งแรกแล้วผมกล้าลงทุนซื้อเองอะนะเนี่ยก็ก็จะมีองค์เนี้ยที่กล้าลงทุนซื้อหน่อยเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่แท้หรือไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรถือว่า เออได้มาเที่ยวได้มาเจอพระบ้านตัวเองก็ถือว่าสุดยอดนะไปเดี๋ยวไปดูครับว่าสายๆจะได้อะไรอีกเปล่า เหมือนกันพี่วันนี้ได้ปะ
พอได้ครับ พอได้
กี่ชิ้นแล้ววันนี้
ประมาณสี่ห้าองค์ได้ครับ เบียดเบียดทั้งนั้น
นี่ระดับอาจารย์
งานหินงานหิน
งานหินนี่ไหน
งานหัวหิน
<laughs> ก็วันนี้ก็โอเคอยู่นะพี่นะ
โอเคอยู่พอได้
ถือว่าได้งานได้งาน เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวกลับถึงห้องเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับ นี่ นี่ฮะก็เป็นผลงานวันนี้ กี่องค์เนี่ยพี่ยามหนึ่งสองสาม หกองค์ หกองค์นะรวมของผมด้วย สรุปเก๊นะครับของผม เก๊ครับ พระบ้านเกิดดูเก๊เห็นไหมบอกคนเรา คือผมเห็นมาตั้งแต่เด็กก็จริงแต่คือเราไม่เคยศึกษาพอไม่เคยศึกษาเราวัดใจเลย ก็โดนไปไม่เป็นไรค่าข้าวพอนะวันนี้ได้อะไรบ้างพี่ยาม
ได้หลังสือนี่สามองค์
นี่หลังหนังสือสามองค์นะครับ
ได้เม็ดแตงหนึ่งองค์
นี่สวยๆเลยนะฮะเพื่อนๆ
ได้รุนสามเหลี่ยมเล็กเขาเรียกปีศูนย์หก
อันนี้นิยมด้วยใช่ไหมพี่เขาเรียกอะไรเปลือยเหรอ
นิยมองค์แตก เปลือย
เปลือยเปลือยนี่คือไม่ชุบ
ใช่ไม่ลบดำ
เออไม่ลมดำเออไม่ลมดำ
ได้ทองเหลืองไม่ลมดำ ได้เหรียญเสมาสองเหรียญเสมาหนึ่งแล้วไข่ปลาหนึ่งนี่ผลงานวันนี้ซื้อวันนี้อย่างเดียวนะครับ บางส่วนก็ขายไปบ้างแล้วจากที่งาน
ซื้อเนี่ยรวมๆเลยพี่มูลค่าประมาณเท่าไหร่
ซื้อประมาณวันนี้ก็หมดประมาณแสนกว่าบาทเกือบ
ตีคร่าว
สองแสนนะ
ๆนี่นี่เพื่อนๆดูนะ
ก็ขายไปบ้างแล้ว
เพื่อนๆดูนะเงินเกือบประมาณสองแสนเนี่ยได้พระไม่กี่องค์เองนะ ถ้าใครมีพระแท้นะครับส่งมาได้นะหลวงปู่ทวดหรือพระเกจิพระหลักยอดนิยมได้หมดเลยนะครับผมขอให้แท้อย่างเดียวนะเดี๋ยววิ่งไปหา จริงไหม นี่พี่ยามพี่ยามรับซื้ออะไรบ้างเนี่ย
รับเช่าเลยทุกเกจิเลยครับส่งมาได้เลยส่งมาได้เลยครับ
อ่า เล่นหมดครับอะไรที่เป็นพระหลักยอดนิยมส่งมาก่อน
บอกว่า ให้ราคาดีแน่นอน
เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับผมก็
ให้ราคาดีแน่นอน
เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปกันนะครับเดี๋ยวพวกเรากลับแล้วกลับเข้ากรุงเทพแล้ววันนี้ถือว่าปานปานบุรีนะถือว่าได้งานนะ
ได้ครับ ได้งาน
นี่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 ต้องฝากช่องพี่ด้วยเอ๊
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายๆคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะ นี่
สวัสดีฮะ ผมก็เป็นมือใหม่ในวงการนี้
นี่ ไม่ใหม่อ่ะพี่เล่นมาก่อนผมอีก
<laughs>
ไม่น่าใหม่นะ
เป็นมือใหม่มือใหม่
โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าพวกเราจะไปที่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ